คันตื่นเช้าขึ้นมาพะโว้พะเวหิวโลดพี่น้อง จัดเมนูมื้อนี้วันหยุดยาวๆ เนาะ จัดเป็นหม้อใหญ่ๆ เด็กน้อยจัดกะเพรากับปิ้งทอดปลาไว้ให้แล้ว อันนี้ของผู้ใหญ่ นัดขอรังสรรค์เมนู แกงหน่อไม้ดอง โอ้ หน่อไม้ดองเส้นอ่อนครับพี่น้อง สับหน่อยๆ นะ อันใหญ่ๆ ข่อยก็มี ข่อยบ่ใส่ ข่อยจะกินเส้นหน่อยๆ จังซี่ <laughs> เครื่องไก่เนาะครับเนาะ กะว่าสิมาแกงหน่อไม้ดองเด้พี่น้อง มื้อนี้เอาเจาะเอาเจาะกินกับเอื้อย เอื้อยอยากว่าถ้าแกงให้กินแด่นัด เพิ่นว่า บ่ได้ยาก ไก่ผมเหลือไว้อยู่น้อยหนึ่งนี่แหละครับเนาะ พอได้แกงหม้อน้อย เอาเจาะเอาเจาะ อยากซดน้ำฮ้อนๆ เผ็ดๆ ใส่อีตู่หอมๆ นั่นน่ะ เครื่องต้มยำจักหน่อยเนาะ ว่ามันสิแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ นัดจะรวนไก่ใส่เครื่องกันเด้อ ไก่ใส่เครื่องที่เฮาเตรียม เอาใส่ รวนไก่ก่อนพี่น้อง เทคนิคง่ายๆ แกง ผู้ลางคนก็ต้มน้ำถ่าแกงเลย คือบ่ต้มน้ำแล้วก็ใส่เครื่องค่อยใส่ไก่ อันนี้รวนไก่ใส่เครื่องก่อนเลย ให้มันนัวๆ ให้เครื่องมันเข้าเนื้อนัด แล้วค่อยเอาน้ำเติมทีหลังเนาะครับเนาะ เพราะว่าสูตรนี้ไก่อะมันสิเข้าเครื่อง ถ้าเป็นเอาน้ำใส่ไก่มันจะจืดเด้ อันนี้เครื่องอะจะซึมเข้าในเนื้อไก่นะพี่น้องเนาะ อ่ะ ขอเวลารวนไก่กันพี่น้อง โอ้ พอบ่เนาะ หน่อไม้ส้มข่อย เส้นอ่อนดีคัก สะอ่อน สิลองกินแบบเส้นอ่อนๆ ปกติแกงหน่อไม้ส้มต้องเส้นหนาๆ ใหญ่ๆ เนาะ อ่ะ เอาก่อน รวนก่อนพี่น้อง น้ำไก่มันจะออก ซึมเข้าไปในเนื้อไก่กับเครื่องกับหมี่ที่เฮาใส่ไปเนาะครับเนาะ เนี่ยพี่น้อง ส่ำนี้ก็หอมละ อุ้ย ขนาดยังบ่ทันได้แกงเลยนี่ รวนซื่อๆ นะครับ ใส่เครื่องใส่หมี่มัน ปลาแดกนัวๆ ออโต้ อ่ะ เดี๋ยวนัดจะเอาน้ำใส่เด้อบาดนี่ หอมๆ ห่วยๆ กดแล้วพี่น้อง หน่อไม้ดองลงไปนะจ๊ะ เส้นอ่อนแบบนี้ต้องเอาไปตำส้มบ่ ซุปบ่ ย่านบ่มีตอนกินพี่น้อง ข่อยก็เลยเพิ่ม ทีแรกว่าสิแกงหม้อน้อยๆ บ่น้อยละ อ้าว เอาเป็นขวดใส่อีก <laughs> กลางหม้อเลยบาดนี่ เห็นไก่มันหลายซั่นดอกหว่า ก็เลยไปเอาเปลือกมาเพิ่ม นี่ มันเป็นตอนสดเลยเนาะ หน่อไม้ดอง อันนี้มันต้องไปเฮ็ดไว้ซุปตำแจ่วเป็นซั่นเนาะ เส้นมันน้อยดีแท้ อ่อนดีแท้ ข่อยว่า อ่ะ บ่ต้องคนหลาย รอครับ รอเดือดอีกเทื่อนึง ปรุงรส ผักอีตู่ลง เอาพี่น้องฟังเสียง เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ลำดับสุดท้าย อีตู่ เข้ากันคัก แกงหน่อไม้ส้มใส่ผักอีตู่นี่ จักผู้ใดเป็นตาคิดดอก โอ้ย อ่ะ ปิดแก๊สกัน ปาด หอมห่วยๆ <laughs> หาถ้วยมาตักแบ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากนำ พุ้น อุ้ย อ่ะ เรียบร้อยครับ แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่ หรือแกงหน่อไม้ดองใส่ไก่ ใส่ผักอีตู่เท่านั้น รีวิวแกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่ หรือแกงหน่อไม้ดองใส่ไก่ ควันหอมห่วยๆ อยู่ ปุ้ย มาเด้อ ไผอยากเนาะพี่น้องเนาะ เมนูนี้น่าจะเป็นเมนูใส่ระหว่างเช้ากับเที่ยงเนาะ <laughs> 4 โมง 5 โมงเช้าแล้วพี่น้อง เอาเข้าเที่ยงแล้วกัน <laughs> ตื่นสวย ตื่นสวย